สวัสดีครับทุกคนวันนี้ครูเอกจะมาสอนท่านี้นะครับท่าที่โด่งดังมาก่อนของน้องลิซ่าเลยครับแบบนี้นะฮะให้นอนลองไปนะฮะแล้วก็ยกสะโพกขึ้นมานะครับเอาเข่าดันแบบนี้นะยกสะโพกขึ้นมาอัพดาวนะ up down แบบนี้ครับให้งัดสะโพกขึ้นมาอย่างเดียวนะครับดันสะโพกขึ้นไปแล้วทีนี้นครับ ต้องทุบนะฮะทุบทุบทุบเท่านั้นนะครับเพราะน้องลิซ่าเขาแบมมือตบนะฮะเราต้องทุบเพื่อเพิ่มความแรงและความปังนะฮะทุบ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 ลงไปฮะโอเคพร้อมดีดขาครับผมท่านี้น้องไม่มีนะครับคุยกเติมให้นะฮะดีดขาขึ้นไปดีดขาขึ้นไปใครหลังยิ่งหลังอ่อนนะครับยิ่งสุดนะฮะดีดขึ้นไปดีแบบนี้นะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะทําตามได้ง่ายๆนะครับผมลองไปทําตามดูนะครับ she back it up, put it on the snap. Push she drop it low, put it on the ground. DJ puppet she gon' swallow that. Champagne puppet she goes swallow that. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, because you know what I'm saying. Shimmy, no. shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. swallow, Drink. La, la la Drink. swallow, la la, la. Shimmy a, yeah, shimmy a, yeah, shimmy a. Yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla -la -la. Swa -la, -la, -la. Swa -la, -la, la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, yeah. freaky, yeah. freaky yeah. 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 Hey yo, bad girl, nothing word to the Dalila. Lama he know I'm a fashion killer word to jungle. I know he cupping that Valentino. Ain't no telling me no. I'm that bitch. That